โอเคนะ สวัสดีครับวันนี้พบผมกอล์ฟรีเจนนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมไอ้นี่นะครับรถนะครับผมเกรด A ราคาประหยัดมากๆนะครับผมนะราคาย่อมเยามากไม่ถึง 400,000 นะครับผมผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับนะเดี๋ยวแล้วก็ทางเรานะครับมีโปรโมชั่นมากมายครับแล้วก็เดือนนี้พิเศษนะครับผมจอง 199 บาทเท่านั้นนะครับรับเงินกลับบ้านไปเลย 19,999 บาทนะครับผมแล้วก็ จะมี ดอกเบี้ย 0% นะครับผมนะถ้าใครอยากได้ก็กดเข้ามานะครับผมนะกด1มาเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครสนใจโปรนะครับ บัตรเติมน้ำมันนะครับผมกลับบ้านไปเลยเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันก่อนนะเดี๋ยวผมพาดูรอบๆก่อนนะครับว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับนะก็ ครั้งแรกนะครับมาดูด้านหน้านะครับกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็นตาเพชรนะครับผมนะ แล้วก็มีตัดหมอกมาให้นะครับชุดแต่งรอบคันนะครับคันนี้ขายถูกมากๆอย่างที่ผมบอกไปนะครับเริ่มผ่อน 5,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้นะ มีกันสาดให้นะครับคันนี้สปอยเลอร์ มีนะครับผมสปอยเลอร์มีมานะครับ แล้วก็สเกิร์ตรอบคันเลยนะอันนี้อย่างที่บอกไปนะครับตัว G โอเคไฟ สวยมากไฟท้ายคันนี้ใสๆเลยจริงๆนะ เดี๋ยวไปดูนิดนึงนะว่าท้ายคันนี้มีโดนไหมมีเปลี่ยนมีอะไรมาไหมนะนิดนึงนะไม่เยอะนะครับ
ธรรมดาคันนี้ขายอยู่ประมาณ ผ่อนประมาณ5,600
ใช่อันนี้คันนี้เริ่มผ่อน 5,000 เท่านั้นเองผ่อน 5,600 แล้วก็เรามีนะครับผมนะถ้าใครอยากขับฟรีบอกนะครับผมใครอยากได้โปรตัวไหนนะกด เลขอะไรดีเลข1มาเลยนะถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นตัวไหนนะครับมาด้านท้ายนะครับ โอเค นี้เดิมๆเลยนะ มีพรมกระดุมให้นะครับ มีกล้องหลังนะครับสำหรับคันนี้นะ โอเค ไป
ผ่อน5,000ถ้าสมมติอยากผ่อนแค่4,000ได้ไหม
อยากผ่อน 4,000 ได้ครับผมนะมันจะยังไงดี กดเลข1มาเลยนะถ้าอยากได้โปรตัวไหนนะแล้วก็มีอย่างที่ผมบอกไปนะมีช่วยผ่อนมีขับฟรี มีดอกเบี้ย 0% นะครับแล้วก็ นี่สิ่งสำคัญนะครับผมนะเดี๋ยวดูคันนี้เสร็จนะเดี๋ยวไปดูคันอื่นนะครับถ้าใครอยากได้แบบชุดแต่งนะครับผมนะกดเลข2มาเลยนะอยากได้แนวไหนอยากได้นู่นอยากได้นี่กดมาเลยนะครับผมสำหรับชุดแต่งนะไป โอเคมา คันนี้นะครับ CRV แหมเอาไงดีเมื่อกี้ก็ลูกค้ามาสนใจเหมือนกันนะครับนะก็มาดูคันนี้นะครับก็ จองไปแล้วนะครับผมนะสำหรับคันนี้แต่ถ้าใครสนใจนะครับอาจจะหลุดจองก็ได้นะสำหรับคุณแม่ท่านเมื่อกี้นะครับก็อย่างเดิมครับผมจองตอนนี้นะครับสำหรับเดือนนี้199 บาทรับเงินกลับบ้านไปเลย 19,999 บาทนะครับ นะคันนี้เราขายอยู่ที่ราคา 335,000 บาทนะครับคันนี้เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ 6,000 นะครับนะผ่อนไม่ถึงหมื่นเลยนะเริ่มผ่อนอยู่ที่ 6,000 นะครับ ผมบอกเลยนะรถครอบครัว SUV นะครับผมนะ ราคา 300,000 ไม่มีที่ไหนนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะเริ่มผ่อนแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจอย่าลืมนะครับผมกดมาเลยเลข9นะครับสำหรับกดจองนะเลข9กดมาเลยนะครับถ้าสนใจนะโอเคเดี๋ยวมาดูคร่าวๆนะครับสำหรับคันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับคันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าคันนี้เป็นรถติดแก๊สนะครับมันก็อย่างที่บอกไปนะช่วงนี้น้ำมันค่อนข้างแพงนะครับถ้า สนใจรถติดแก๊สกดมาเลยนะครับผมนะกดจองมาเลยเอ้ยจอง CRV จอง CRV จบเลยนะครับเดี๋ยวให้แอดมินติดต่อไปหานะครับโอเค มาดูข้างในกันนะครับผมนะว่าคันนี้ให้อะไรเรามาบ้างนะครับมา คันนี้ผมบอกเลยว่า ใหม่ทั้งคันนะครับนะใหม่ทั้งคันนะสำหรับคันนี้นะครับเบาะนงเบาะหนังนะผมทำให้หมดนะครับเพราะว่ามาตอนแรกผมบอกเลยว่าเบาะกรอบนะครับกรอบขาด นะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับดูเลย มาแล้วก็ด้านหน้านะครับอันนี้ <coughs> อาจจะไม่ใช่ตัวท็อปนะครับกล้องหน้าจออะไรก็ยังจะไม่มีให้นะก็คันนี้นะครับมี พวงมาลัย multifunction นะครับแต่ยังมี cruise control มาให้นะครับสำหรับคันนี้นะถ้าสนใจกดจองมาเลยนะครับนะกดจองมาเลยแค่199เองนะจองรถ199ได้เงินกลับบ้าน 19,000 โอ้โหแม่งคุ้มเห็นนะครับนะ ใช่ตรงนี้เป็น Auto Four นะครับสีนะครับคันนี้อย่างที่บอกไปนะครับ SUV สนใจรีบติดต่อมานะกดจองมาเลยนะครับนะอันนี้บอกเลยว่าเริ่มผ่อนนะไม่ต่างกันเลยนะครับอันนี้เริ่มผ่อนอยู่ที่ 6,000 บาทเท่านั้นนะครับ <coughs> เริ่มผ่อนอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับอย่างที่บอกไปนะครับสำหรับคลิปนี้โพสต์นี้ไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะครับผมนะสนใจกดจองมานะครับเดี๋ยวได้บัตรเติมน้ำมันกลับบ้านด้วยนะครับ 1,000 บาทนะ มาดูรอบๆคันซะหน่อย มาเดี๋ยวมาดูข้างนอกสักหน่อยนะครับผมนะว่าคันนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับ <coughs> กระจังหน้ามีตัดโครเมียมมานะครับไฟหน้าเป็นตาเพชรนะทั้งสองคันเลยนะครับแล้วก็มีตัดหมอกเราติดเพิ่มให้เรียบร้อยนะครับมาอันนี้ก็คลิปแรกนะครับนะไลฟ์แรกเลยนะก็ ติชมกันได้นะครับผมถ้ามีตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้เป็นตัว E นะครับนะตัว 1.5e ด้านหลังเดิมๆนะครับ นะเดิมๆไม่มีอะไรเลยอันนี้สีเดิมนะครับรถผมบอกเลยว่าไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่ตัดต่อนะครับถ้ามีเต็นท์เราไม่รับซื้อนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับว่าคันนี้ได้อะไรบ้างนะ ไปเริ่มด้านหลังนะครับ โอเคภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะเบาะผ้าได้น้ำตาลได้น้ำเงินตัดนะครับขอไปได้เบาะผ้ามานะครับสีดำนะ โอเคไม่มีที่พักแขนนะครับไปเดี๋ยวไปดูด้านหน้าต่อ ครับไปดูอีกคันหนึ่ง โอเค สวยเหมือนกันนะภายนอกเหมือนกันนะครับผมนะได้ตาเพชรมานะครับแล้วก็ตัดหมอกติดเพิ่มมาแล้วนะโอเคเดี๋ยวไปดูภายในนะครับแต่นี้จะไม่เหมือนกันนะภายในคันนี้จะเป็นเบาะสีครีมนะครับ นะถ้าใครสนใจแบบเอ้ยน้องอยากได้สปอร์ตหน่อยสีดำนะถ้าใครบอกน้องพี่อยากได้ใสๆสว่างสว่างกว้างๆอ่ะสีครีมนะครับแนะนำเลยนะ คันนี้ก็เท่ากันนะครับผมนะราคา 365,000 บาทเริ่มผ่อนอยู่ที่ 6,000 เหมือนกันนะครับนะอยากได้โปรตรงไหนก็ทักมาบอกกันได้นะครับคอมเมนต์ได้เลยนะโอเค ไม่มีอะไรต่างเลยเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกันนะถ้าอยากได้เพิ่มติดต่อได้นะครับนะกดจองวีออสบอกสีครีมก็ได้เอา วีออสน้องอยากได้บอกสีครีมนะอยากได้โปรตรงนู้นตัวนี้นะบอกได้นะครับ
เบาะมันสวยมากเลยนะ
ใช่บอกสวยมากแล้วก็สีครีมนะผมบอกเลยว่ามันดูสว่างนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะดูกว้างนะแต่จริงๆแม่งก็รถเท่ากันนะครับผม <laughs> โอเค มา
ที่บอกใช่ไหมคันนี้จองอยู่ที่ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000
6,000 บาทนะครับผมจองอยู่ 6,000
แต่ถ้าแบบว่าอยากผ่อน 5,000 ก็ได้
อยากผ่อน 5,000 ได้ครับผมนะต่อมาเลยนะครับกดจองมาเลยนะกดคอมเมนต์มากดจองมาเดี๋ยวจะมี เดี๋ยวพาไปดูเทียน่าแล้วกันไปแต่ที่หน้าตอนนี้กำลังล้างอยู่ไม่เป็นไรไปเดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก็อยู่ที่ 335,000 บาทนะครับผมเริ่มผ่อนอยู่ที่ 6,000 เหมือนกันนะผมบอกเลยว่าผ่อนถูกมากนี่ อันนี้สภาพดิบๆเดิมๆนะครับนะก็กำลังจะบิวอยู่นะครับ เครื่องยนต์แน่นนะครับช่วงล่างดีนะราคา 335,000 บาทไม่มีที่ไหนนะเทียน่านะครับเทียน่าไม่มีที่ไหนเลยนะถ้าสนใจก็รีบกดจองมานะครับนะสำหรับคันนี้ โอเค
สีดำนั่นแหละ
สีดำสปอร์ตสปอร์ตมาเดี๋ยวไปดูข้างในหน่อยนี่ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าเลยดีกว่าเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับอันนี้ก็ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมมานะครับนะแล้วก็ <coughs> ไฟตาเพชรนะครับตัดหมอกมี นะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะแล้วก็มี Smart Entry ให้นะครับ โอ้เดิมๆภายในดิบๆเลยนะตอนนี้ก็กำลังบิวอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ารถเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมมารีวิวให้อีกทีนะว่าคันนี้แบบจะแจ่มขนาดไหนครับก็ภายในมีตัดโครเมียมนะครับมีหน้าจอ พวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็ โอเค ด้านหน้าด้านหลัง นี่เดิมๆเลยนะ เดิมๆจองถูกมากนะครับ จองถูกมากนะ เริ่มผ่อน 6,000 บาทนะครับจอง199 บาทรับเงินกลับบ้าน 19,999 บาทนะ โอเคมาครับมาต่อกันที่ Swift นะอันนี้ก็เป็น มินิมินิหน่อยนะครับผมนะเครื่อง 1.25 นะครับคันนี้โอเค คันนี้นะครับ คันนี้นะเราเดี๋ยวไปดูกันสภาพภายในนี่ ดิบๆนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันภายในนะนี่จำไว้นะนี่เบาะขาดนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่เลยผ้านะครับ นุ้งก็ขาดนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเสริมฟองน้ำเดี๋ยวเสริมให้ใหม่นะครับ โอเค เอา X เหรอ
เจอเอ็กรุ่นท็อปเนี่ย
ใช่ใช่นะครับ บอกสวยสวยนะคันนี้สวยแล้วก็อย่างที่บอกนะครับรถสวิฟนะเอาสวิฟเต็นท์เราไม่ได้มีเข้ามาแบบบ่อยๆนะก็คือนี้ลูกค้าก็เอามา turn นะครับลูกค้า turn ไปนะ ก็ถ้าสนใจรีบติดต่อมานะครับไฟหน้าดวงโตๆนะครับผมนะสาดไปแสบตาแน่นอนนะครับ <coughs> รีบนะ ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วมั้ง
ได้เดี๋ยวไลน์หน้าเราเปลี่ยนใหม่เลย
เดี๋ยวไลน์หน้าเปลี่ยนใหม่ดีกว่าโอเค มาเดี๋ยวมาดู <coughs> หน้าหลังสักนิดนึงนะครับคันนี้รถเพิ่งมาด้วยนะเดี๋ยวดูหน้าหลังสักนิดนึง โอเค ไป นี่ นะ ภายในเดิมๆนะครับอันนี้สภาพก่อนบำรุงยางอะไหล่อุปกรณ์ติดรถพร้อมนะครับภายในสภาพสมบูรณ์นะ กาบเกิดอะไรปกตินะครับไม่มีแตกนะ เบาะพับได้เบาะพับได้นะ โอเคเบาะไม่มีปัญหาเบาะไม่เสีย กว้างอยู่นะใส่ของใส่กระเป๋ากลับบ้านได้อยู่ นะโอเค นะรถที่ผมเอามาวันนี้ผ่อนไม่ถึงหมื่น ไม่ใช่ไม่ถึงหมื่นดิไม่ถึง 7,000 นะครับผ่อนไม่ถึง 7,000 นะสำหรับรถที่มาวันนี้แล้วก็ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปดูแบบ รถเรามันก็หลายคันนะเดี๋ยวรอบหน้าก็ เอารถแบบหรูๆไปเลยนะรถหรูๆไปเลยนะครับ โอเคไปมีใครอยากดูคันไหนไหมมีใครอยากดูคันไหนกดคอมเมนต์เข้ามาเลย เอานะครับถ้าใครสนใจถ้าใครอยากดูคันไหนกดคอมเมนต์เข้ามาเลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับรถหรูรถผู้บริหารนะครับ รถแบบเกรดดีๆกระบะราคาถูกๆนะครับมีหมดนะครับผมนะรถแวนรถครอบครัวได้หมดนะครับ อยากดูซีวิคครับเงินเดือน 25,000 ซื้อได้ไหมครับซีวิคเอาเป็นสีไหนดีเอ่ย เรามีสีบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์สีขาวสีเทาดำนะ ก็อันนี้ราคาเดี๋ยวมาดูสีบรอนซ์ก่อนนะอันนี้คือรถเสร็จแล้วนะครับรถที่ บิวเสร็จแล้วนะราคา 695,000 บาทนะครับ เงินเดือน 25,000 ซื้อได้ไหม ซื้อได้ครับซื้อได้เงินเดือน 25,000 ซื้อได้นะครับ
คันนี้ผ่อน 9,000 เอง
อันนี้เดี๋ยวผมดูยอดผ่อนแป๊บนึง อุ้ยซื้อได้ซื้อได้นะครับซื้อได้
สบายเลยซื้อคนเดียวได้สบาย
ใช่ซื้อคนเดียวสบายเลยนะ ก็เดี๋ยว ผมให้ทางแอดมินติดต่อไปนะครับผมนะก็เดี๋ยวพาไปดูสภาพรถภายนอกนะครับก็กระจังหน้าโครเมียมนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมกันศาสตร์มีนะครับมือเปิดโครเมียมนะครับก็มี Smart Entry ให้นะครับโอเคมา ภายในไหมดูไหม มาเดี๋ยวพาไปดูภายใน พวงมาลัย multifunction นะครับมี cruise control ให้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นหน้าจอ touch screen นะครับมีกล้องถอยด้วยนะ โอเคอันนี้ก็จะมีกล้องถอยมาให้นะครับเป็นหน้าจอ touch นะครับเบาะข้างในนะครับทรงสปอร์ตสีดำนะ โอเคมีอยากดูข้างไหนอีกไหมครับ
มีซีวีคันนึงนะ
มีครับมี นู่น ไป
ไม่คือตัวของนี้เป็นตัวท็อปเนี่ยเป็น
ใช่ครับเป็น 1.8 EL นะเป็น 1.8 EL นะครับตัวท็อปทั้งคู่ อันนี้สีบรอนซ์นะครับแล้วก็เดี๋ยวคันนี้มาดูสีเทาดำแต่คันนี้ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้บิวนะคันนี้ ไปพาไปดูสภาพภายใน มา นี่ ภายในสีครีมนะครับค่อนข้างกว้างนะดูสีสว่างสดใสนะครับก็เหมือนกันนะครับพวงมาลัย multifunction มี cruise control นะครับหน้าจอ touch นะครับมีกล้องหลังมาให้เบาะตัวนี้นะครับไปเปลี่ยนหนังกับเสริมฟองน้ำอยู่นะครับนะ ก็น่าจะอีกวันสองวันน่าจะได้แล้วนะครับ โอเคซีวิก2สีนะครับถ้าสนใจติดต่อมานะครับกดจองมาเลยนะอยากได้ซีวิกคันไหนนะครับเงินเดือน 25,000 สบายๆ
ผ่อนอยู่หมื่นต้นๆเอง
ใช่ครับผ่อนอยู่หมื่นนิดๆ มีสีอะไรบ้างสำหรับ Civic เหรอครับ Civic ก็จะมีสีบรอนซ์1คันนะครับ แล้วก็สีเทาดำ1คันนะ แล้วก็สีขาว นะครับ3สี ไหนแล้วสีขาวสีขาวไม่อยู่เหรอ นู่นสีขาวอยู่นู่น
ไปดูไหม
อุ้ยติดลูกค้า ไปไหม
ไปได้ไปได้
ไป
มีลูกค้าพอดีเลย
ใช่ลูกค้ากำลังดูอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูกัน นี่สนใจ SUV รถ5ประตูนะครับมีนะครับ หรือว่าอยากได้คันใหญ่มีนะครับ11ที่นั่ง7ที่นั่งมีหมด นะครับ โอเค สีขาวนะครับคันนี้3สี อุ้ยรถล็อก อันนี้ภายในคันนี้จะเป็นสีดำนะครับนะฟอร์ดสปอร์ตสีดำนะครับ รู้สึกน่าจะเอาเบาะไป เปลี่ยนหนังเสริมฟองน้ำอยู่นะครับ โอเคมีใครอยากดูคันไหนอีกไหม ช่วงนี้ก็ไอ้นี่จะค่อนข้างเยอะนะสำหรับเต็นท์ผม Accord นะครับ Accord ค่อนข้างเยอะนะถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ สีเทาดำสีดำนะครับผมมีตั้งแต่ตัว 2.0 ถึง 2.4 เลยนะครับตั้งแต่ตัว 20 EL 2.4 EL เลยนะครับนะ
มีหลายสีเลยมีสีอะไรบ้างครับ
มีสีดำนะครับ1นะสีดำ1นะครับ สีเทาดำนะครับ2สีขาว3นะครับตามสีเหมือนกันนะ ก็สำหรับรถ5ประตูนะถ้าสนใจก็มี X-Trail นะครับ X-Trail ก็จะมี2คันนะครับมีสีเขียวขี้ม้า1นะครับแล้วก็สีดำ1คันนะครับ แล้วก็ BRV ขาวนะครับแล้วก็ HRV นะครับมีสีบอล2คันนะครับแล้วก็สีเทาดำ1คันนะครับนะ
ผ่อนถูกด้วย
ผ่อนถูกไม่ถึงหมื่นพวกนี้นะผ่อนไม่ถึงหมื่นเลยนะครับผ่อนไม่ถึงหมื่น แล้วก็สำหรับสายลุยนะครับกระบะมีให้นะครับผมนะอยากได้ขับ2ขับ4มีหมดนะครับมีตั้งแต่เครื่อง 2.4 นะครับถึง 2.8 เลยนะครับโอเค โอ้เหนื่อยร้อนด้วย
ได้จองแค่199เท่านั้น
ใช่โปรเฉพาะเดือนนี้นะเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับจอง199แล้วเงินกลับบ้านไปเลย 19,999 บาทนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปเดียวนะถ้าใครเข้ามาชมใครกดจองนะครับรับบัตรเติมน้ำมันกลับไปเลยนะครับ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็สำหรับช่วงนี้นะครับขับ4นะครับขับ4มาแรงนะครับถ้าใครจองขับ4มาช่วงนี้นะครับรับไปเลย 5,000 บาทครับสำหรับค่าไอ้บัตรเติมน้ำมันนะตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมไลฟ์นะวันนี้ก็ไลฟ์แรกด้วยนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดหัวใจให้ด้วยนะแล้วก็ติชมได้นะครับข้อดีข้อเสียนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย